บางที บางครั้ง เราคิดว่า เราทำดีแล้ว ไม่เห็นผลแห่งการทำดีนั้น ได้ตอบแทน เราบ้าง ก็จะขอบอกพวกเราว่าการทำดีนั้น เราทำถูกต้อง ถูกที่หรือเปล่า ถ้าเราทำความดี อย่างเช่น เราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือคนโน้นเกื้อกูลคนนี้ แต่พอทำดีไปแล้ว คนเหล่านั้น กลับไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรง กับตัวของเรา เราก็เลยท้อ ที่จะทำความดีให้เกิดขึ้นในใจ ถ้าเราทำดีอย่างนั้น ก็เรียกว่าดีอย่างหนึ่ง แต่ยังดี ที่ยังไม่ถูกต้อง เพราะคำว่าดีนั้น ต้องดีในการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา อันนี้เรียกว่า ทำดี ด้วยความถูกต้อง แต่บางครั้งบางคราว บางคนนั้น เมื่อทำดีแล้ว ก็หวังผลตอบแทน อย่างเช่น อยากให้ถูกหวยรวยโป อยากให้ค้าขายมีกำไร อยากให้มีแต่ความคล่องตัว อันนี้เรียกว่า เราทำดี เพื่ออยากได้ผลประโยชน์ แต่การทำดีที่ถูกต้องนั้น คือเมื่อเราทำดี หรือที่เรียกว่า กุศลกรรม ให้เราทำด้วยใจอันบริสุทธิ์ และให้เราจงมีศรัทธาที่แน่นอน และเชื่อมั่น ลงด้วยปัญญาของพวกเราว่าการทำดีที่ถูกต้อง ในทางพระพุทธศาสนานั้น เราไม่ต้องหวังอะไร เพราะว่าสิ่งที่เราได้จากการกระทำ ที่เราไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรจากการทำบุญ ก็คือความสุขใจ แต่ถ้าเราทำแล้วเรายังมีความโลภ อยากได้โน่นอยากได้นี่อยู่ตลอดเวลา ถ้า ไม่ได้ ดังใจที่ปรารถนา ก็เลิกล้มที่จะให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา อันนี้เรียกว่าศรัทธายังไม่มั่นคง ศรัทธาคลอนแคลน หวังแต่ผลประโยชน์ ให้ตัวเอง มีอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้ว พวกเราทุกคนทำบุญนั้น เหมือนว่าเอาไปทิ้งเหว มันจะตอบแทนหรือไม่ตอบแทนเราก็ช่างมัน แต่ให้เราคิดว่าเมื่อเราทำความดีแล้ว เรามีใจเบิกบานที่ผ่องแผ้ว อันนั้นแหละเรียกว่าทำบุญที่ถูกต้อง และเราต้องเชื่อว่า เพราะว่ากัลยาณังวาปาปกังวา การทำดีก็ตาม การทำชั่วก็ตาม เราทำอะไรไว้ เราต้องได้รับผลเช่นนั้น หว่านพืชเช่นไร ต้องได้ผลเช่นนั้น แต่ให้พวกเราทุกคน รอเวลาไม่ต้องไปร้องขอ ไม่ต้องไปบนบาน เมื่อถึงเวลาแล้ว ความดีจะมาตอบแทนพวกเราเอง ขอให้เราจงเชื่อมั่น และมีศรัทธาในการทำดีอย่างถูกต้อง แล้วเรานั่นแหละจะมีแต่ความสุขใจ